มีโครงการที่จะทำงานจะนำไปใช้ยังไงนะครับเรามีศูนย์อินเทอร์เน็ตตำบลนะครับจะไปพัฒนาศูนย์อินเทอร์เน็ตตำบลของเรา ให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารตรงนี้ก็จะพัฒนาในรูปของ Wi-Fi ให้ครอบคลุมทั้งตำบลนะครับตอนนี้เราตั้งศูนย์อินเทอร์เน็ตตำบลละขณะที่มาอบรมที่นี่นะครับทางนู่นก็ได้มีการจัดตั้ง เครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับมีการจัดห้อง การสั่งเครื่องคอมพิวเตอร์เข้ามาพร้อมติดแอร์งบประมาณเกือบล้านบาทนะครับ เรากลับไปดีก็ได้จากความรู้ตัวนี้ไปเสริมไปพัฒนาตัวนั้นต่อไปนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน อย่างมากที่สุดนะครับพร้อมขณะเดียวกันองค์กรก็ จะได้พัฒนาองค์กรของเราไปด้วยนะครับการทำงาน ประชาชนได้รับประโยชน์องค์กรเราได้รับการพัฒนานะครับฉะนั้น หลักสูตรนี้นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้บริหารเองและ ข้าราชการในระดับคีย์แมนนะครับควรที่เข้ามารับการอบรมนะครับเพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องตรงกันในการสื่อสารระหว่าง ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับกับผู้บังคับบัญชาระดับบริหารงานแล้วก็ระหว่างงานด้วยกัน